แล้วแหละแต่อยากได้อีก สวนพริกจากนี่ถึงนู่นเลยนะคะ ก็ได้เมาส์มอยกันเนาะ สนุกสนานไป ไม่เคยมาเลย อุ้ย ตกใจหมด นี่ค่ะ อ๋อ นี่คือรถอีแต๊กนะคะ ว้าว โอ้ Ja, gib mehr, da guck mal, die kommen noch bald.
Ja, die werden nicht mehr.
Aber wenn keine Sonne, zu spät, oder?
Zu spät, zu spät. Der ist gut.
Hier, guck mal, gib auch noch mehr. Da.
Ja, 10, 10, 15 Stück habe ich.
Wow.
Aber die müssen noch ein bisschen.
Ja.
4 Wochen noch.
Schafft er noch bis 4 Wochen?
Ja, 4 Wochen noch.
Ja? Hier auch. Ei, Baby. A Baby. โอ้โห ไอ้ฟักทองเยอะมาก ห้อยตะลองแตงแรงเลย
Warte, warte, ich hole es da unten.
<laughs>
Wie viel?
ดูข้างล่างมันสุก แต่ข้างบนมันไม่สุกนะเห็นไหม
เออเออ
มันสุก
เออ
เนี่ยข้างล่างมันก็สุกบ้าง แต่ถ้าเก็บไปก็คงจะได้อีกอะ
แหวนไปเก็บไปกี่เอาไปกี่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้เอาไปเยอะป่ะเนี่ย
แปมเอาไป6 โล
โอ้6 โลก็โอเคเอา
ก็คือมัน ธรรมชาติจริงๆไงพี่เราปลูก
เอาเดี๋ยวเก็บแอปเปิลให้
ไป เก็บแอปเปิ้ล เราจะเก็บแอปเปิ้ลใส่ไหนดี โอ้ยอีแต๊กชื่นชมอีแต๊ก เนี่ยล่วง
หยิบเอาลูกสวย
ไม่ได้เอาไอ้นั่นมา
ๆระวังตกนะ
<laughs> คนอ้วนตก กะทิตาอยากหัวหมดแล้ว
หยิบมา เอากระแป้งมาให้เอาว่างไว้นี่ก่อนก็ได้
เอาไว้เนาะไว้นี่แหละเอาไว้นี่แหละไว้นี่แหละ ป้าโท นี่มาเก็บแอปเปิลข้างทางค่ะ
เขาเลือก
ข้างสวนค่ะ ไม่ใช่ข้างทาง เออ มันก็ดีอย่างนี้เนาะ
ธรรมชาติ
อยู่
ธรรมชาติ
บ้านเราก็อย่างนี้แหละดีอย่างนี้เลย ลูกใหญ่ๆเอาไปเฮ็ดน้ำ
มันต้องเป็นเดือนอีกเดือนนึงเขาว่าบอกหมูอันเนี้ยเขาว่านี่มันเป็นเอียงก่อนเดือนมันเป็นเดือนอะไรเขาเรียกเดือนอะไรของมันอ่ะเดือน
ปล่อยให้
เอากุส
เออ ปล่อยให้มันนั่น
เออเขาว่านะ
เดี๋ยวชิมไอ้นี่กัน
แซ่บปะ อร่อยไหม
ก็แซ่บอยู่นะ เอาไปกินกับพริกเกลือได้
ใช่ใช่
พอแล้ว
ของเราเองกลัว
เกลือละเองกลัวอะไรใช่ไหม
ของเราเอง
ข้างบนสวย
อันนี้ที่สวยนะเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าอร่อยป่ะเนี่ยอันนี้อร่อย
สวน ไป เดินไปชม ป้ามันไม่เคยมาเลยเนี่ย
เนี่ย
เคยเข้าแต่ไอเฟส
วันนี้เขามีงานนะ
งานอะไร
งานไอเฟสเดฟ
เหรอ Stadtfest เหรอ
อะไรอ่ะ ตามเฟสเออเนี่ยลองหยิบเอามาได้ลูกสวยๆนะ
ลองสิพันธุ์เดียวกันไหมพี่
ไม่อันนี้ไม่ใช่
เหรอ อุ้ยต้นนี้สวยเดี๋ยวนะชิมกันนะ
อันนี้อร่อย
อันนี้ยิ่งอร่อย
อันนี้อ่ะ
เอายิ้มนี่ เนี่ยต้นนี้อร่อย
เดือนหน้ามา
โอเคโอเคโอเค จะเก็บใช่ไหม มันจะไม่ร่วงเหรอเดือนหน้าน่ะ
ไม่ร่วงหรอก
เฮ้ยพี่เนี่ยมันเพิ่ง มันยังไม่เต็มที่มันจะเขียวอยู่ เอ้ยมันจะสุกอยู่ป้าต้นข้างบนลูกใหญ่มาก มาหาเก็บบักแอปเปิลปลากินได้บะที่นี่ เนี่ยลูกมันสวยมากและอร่อยนะชิมสิ
อร่อยเนี่ยอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันเลย
เนี่ยอันนี้กรอบมาก
ถ้ารอถึงสิ้นเดือนใส่ก็เอาไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาเดินกันเนี่ย
ใช่ไหม
นู่นเดินกันถึงนู่นแอปเปิ้ล
เนี่ยต้นนี้อร่อยเก็บเก็บเก็บไม่ต้องถึงเดือนหน้าแล้ว อาทิตย์หนึ่งเก็บ
ไปเที่ยวกันเนี่ย จะไปเที่ยวกันเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ย
ไปเที่ยวไหน
อะไรอ่ะ ชื่ออะไร
Insel Süß โอเค
ไปไหม
ไปไม่ได้ งานทุก Wochenende
ไม่โดนแบบหยิบมาเอามากองไว้
เดี๋ยว
หยิบมา 4 5 6ลูกหยิบมาหยิบได้วางดีๆ
เอาต้น เอา อย่าตกนะ อุ้ยลูกใหญ่มากอ่ะ
นะ
นี่
เอฟเลยเท่าหน้า
บักเอฟเลย เออหน้าเหมือนหน้าเราเลยอ่ะ อร่อยมากต้นเนี้ย
แล้วนี่จะ สตาร์ทเครื่องไปทำหาอะไรเนี่ย
เออว่าอยู่ แกสตาร์ทได้ทำไม จะไปเก็บอะไรนักหนาน่ะเอา นี่ดูนวลนะ
เก็บเอาอีกสิ
พอแล้ว
Bitte am Ende der Straße links abbiegen auf die B3.
ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับแล้วนะคะ เก็บพริกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ
Jetzt links abbiegen auf die B3.
เดี๋ยวเราจะไปทาง ที่ ไปทาง ที่
Bitte in 150 Metern links abbiegen in Richtung Eschershausen.
ข้ามเขานะคะเดี๋ยวเราจะข้ามเขาไป กลับบ้านนะคะ นี่เลยค่ะ ตั้งกล้องนะคะ กล้องสีดำๆนะคะ
Jetzt links abbiegen in Richtung Eschershausen.
นี่เลยจ้า เรามาฝั่งนี้กันนะคะ เราจะ ขึ้นเขาลงเขากันนะคะ แถบนี้นะคะ ที่เราทางที่เราจะไปจะมีแต่ป่านะคะ จะมีแต่ป่า นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ทางก็ขรุขระนิดนึง อันนี้เขาก็จะมี ไม่รู้เขามาหาอะไรกันนะคะ ก็ จอดรถ กันหลายคันเลยทีเดียว อากาศวันนี้ก็ลมนะคะ ลมเย็นดี นี่ก็คือทางเขาที่พูดถึงนะคะ ก็ ขึ้นเขาลงเขาจะเป็นเขาเล็กนะคะ เขาลูกเล็กนะคะ ไม่ได้เขาลูกใหญ่ จะมีอีกลูกนึงนะคะ เราจะต้องผ่านลูกใหญ่ ใหญ่อีกลูกนึงนะคะ
Nach 500 Metern den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen und dem Straßenverlauf weiter folgen in Richtung Eschershausen.
ก็นี่เลยนะคะ หมู่บ้านก็ไม่ไกลนะคะ
Bitte nehmen Sie die zweite Ausfahrt und dem Straßenverlauf weiter folgen in Richtung Eschershausen.
อือฮึ โอเค เราก็จะตรงไปที่กรูนพานนะคะ ก่อนที่จะไปถึงบ้านเราก็จะผ่านกรูนพลานหมู่บ้าน ชื่อว่ากรูนพลาน ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ จะเป็นหมู่บ้านที่ เคยทำงานที่นั่นนะคะ จะเป็น ที่ดูแลคนแก่นะคะ โอ้แถบนี้น่าจะมีเห็ดไหม เห็ดออกหรือยังเอ่ย เห็ดเก็บเห็ดได้หรือยังเอ่ย ไม่เห็นมีใครบอกว่าได้เห็ดนะคะ ปีนี้เห็ดคงไม่เยอะ ทางนี้ก็จะมีแต่เขา นะคะ แล้วก็ป่า ถ้าเดินทางตอนกลางคืนนะคะ ก็จะน่ากลัวนิดนึง เพราะว่าทางของเขาจะคดเคี้ยวนะคะ แต่ก่อนที่ทำงาน ที่กลื้นผลาญนะคะ ก็จะ มาตั้งแต่ตี 5นะคะ เพราะว่าต้องเข้าเวรประมาณ6 โมง 7 โมงเช้านะคะ ก็ ทางคดเคี้ยวมาก อันนี้ก็จะเป็น ป่าที่สำหรับเดิน คนเขาก็จะพากันมาเดินป่าได้นะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีสถานที่ที่ให้เดินนั่งนะคะ แบบ ที่เมืองเขาไม่ ที่เมืองเขาสะดวกกว่าบ้านเราเยอะนะคะ การเดินป่าเขาก็จะมี บ้านเล็กไว้ให้นั่งพักผ่อนนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ไว้ให้นั่ง ทานข้าวอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีอะไรให้ชมนะคะ ก็แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ บางที่ก็เป็นสถานที่ที่ กว้างใหญ่นะคะสำหรับ การเดินป่านะคะ แบบไม่ไกลคือแบบพักผ่อนออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายเดินชมวิว ชมธรรมชาติอะไรประมาณนี้ ก็ ยังมีแสงแดดอ่อนๆนะคะ ให้เราได้ ชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติที่สวยอยู่นะคะ นี่ก็จะเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ เข้าหมู่บ้านครื้นพลานแล้วค่ะ นี่ก็คือเขาอีกลูกนะคะที่นี่ นะคะที่บอกนะคะ ก็เข้าเมืองกรุนพลานแล้วนะคะ Stadt กรุนพลาน หรือว่าหมู่บ้านกรุนพลานนั่นแหละนะคะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งนะคะ
Bitte am Ende der Straße rechts abbiegen in die Straße Untere Hilfsstraße.
อือฮึ
Jetzt rechts abbiegen in die Straße Untere Hilfsstraße.